ทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ จบแล้วนะสามเส้น
ถึงอีกแล้วเหรอ
ถึงที่ไหนอะ
เราอยู่ที่ไหน เหมือนโดนหลอก
ขออนุญาตทุกคนถ่ายวิดีโอด้วยนะจ๊ะ โอเค ทุกคนพร้อมไหม
ไม่พร้อม
<laughs> ไปครับ
เครื่องดับแล้ว
ไปแล้วเริ่มแล้วครับ ไป ไปครับ
เดี๋ยวงดทริปไปสัก เอ่อตุลาพฤศจิกาอีกทีนึงค่อยว่ากันนะ
ไอ้ส้มมันผมเอาชื่อมาแทนครับ ใช่ ทุกคนหันมานี่เร็ว
เอาเพิ่มอีกไหมเมื่อกี้เห็นแวบ
อืม
เออน้องน่ารักดีออก
น้อง มีคนอยากเล่นน้ำครับ ลงก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยปลาลอยมาแล้ว
<laughs> ความสูง ตามที่เห็นเลยครับ นี่เพิ่งเนินแรก เนินสองแล้วครับ เนินที่สามแล้วครับ ถึงแล้ว
ๆได้อาบน้ำแล้ว
เฮ้ ฮู้ เฮ้ ถึงแล้ว เฮ้เฮ้พร้อมแล้ว
กี่โมงครับ
เก้าโมงสามสิบเจ็ดป้ายไปกัน
ไปไหน
ไปดูเครื่องบิน <laughs> ไปทำไม ไป
เดี๋ยวน้ำไปเติมหน้าได้ครับ
ดีเลยพี่
ไปแล้ว พี่ผมดีนะไม่เป็นไรนะ
หึ
ถ้านอนเต็นท์อะมีเราคนเดียว
แล้วพี่ก็มีความชำนาญการเฉพาะตัว นี่พี่ยอดผมโลก
ไหนครับ
เนี่ยไปบนโลกเราขึ้นจะขึ้นสันนู้นไต่ไป ยอดเนี้ย ยอดซ้ายมือตัวดิ
อ๋อ
มันทะเลอะพี่
วิว
ทะเล
วิวสองวันที่เดินมาเพิ่งเห็น
แล้วพี่ไม่ลงมาหน้าผาครับ เสียงมันเดียวนะเมื่อกี้
เนินนี้ครับเนินนี้
เราตำรวจเหรอ เนี่ยพี่รากเนี่ย เนี่ยเราตัวเนี้ย
วิ่งลงกันนะ
แล้วผมว่าถ้าคอมันหักนะ คือว่าน่ากลัวมากเลยตอนนี้มันม้วนนะ
เดี๋ยวการคอยคิดกันนะ
กลางไล่ใจ
โอ้โห ใหญ่ ฝนตกจ้า น้ำมาจ้า
หลายตัวแล้วนะเนี่ยงูวะ
ทำไมไม่นั่งกินข้าวกันเนี่ยพวกเรานี้นี่
นั่งยังไงอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสันตอกแตกตอกแตกสันสันแล้วสัน
เอาเสื้อกันฝนมาใส่ไหม
ถ่ายน้องถ่ายน้อง น้องน้องหายน้องหายไปไหน
นั่นน่ะ
เอ๊ะ ไหน
ดูสิโอ้ย โอ้ยโอ้ยหญิงผู้กล้า หญิงผู้กล้า
มาลังมา
เฮ้ยโอ้ยถอยหลังอีก
เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปสักสิบห้านาทีนะ
วางแล้ว
ไอ้ตัวเต็กก็
ที่นี่ที่ไหน
สั่นหัวใจ
ไว้จะยังไงต่อพี่กลับดีกว่าไหม
ไปต่อแล้ว
กลับดีกว่า
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ยาว ป่าในสายหมอก นั่นแน่
สร้างสตอรี่ อ๋อ ตัวไม่เด่นเนี่ยลงไม่ปกติ
ไม่ต้องหนี หนียังไงก่อน หูย ทุกคน ทุกคนทุกคน
อ่ะคุ้มแหละ
นี่ไง
นี่ว่าเรามานอนที่นู่นครับที่สุดร่อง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 น้ำนี่
อืม นั่นแหละได้เลย
เราจะลงไปนอนข้างล่างทำไมอ่ะ
หู ย
เอาหันไป
อะไรเหรอนี่นี่นี่ที่ไหน
ยังไม่รู้เลย
สันเขื่อน
ไปดูสันเขื่อนพี่กาโตะ
เนี่ย เราจะลงวันนี้ว่าเราจะขึ้นมาพรุ่งนี้
ฮะ
ทั้งทริปเนี่ยมี
ฮะ
พับเบาะได้เปล่า
น่าจะพับเบาะได้อยู่ เป็นรุ่นพับเบาะ
เดี๋ยวเวฟร้อยอะพับเบาะได้เปล่า
ไอพี่ผมรู้ไอ้เกี่ยวอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งไอ้ว่ามันเชื่อมันเลยไหม
โอ้
อ่า
ปุ๊บที่ขึ้นมันแปดพันแปดมังไปแล้วบอก นี่มันทางสัตว์นะครับเป็นรอยรอยรอยนี่สัตว์นะเลี้ยงผากับอ่าที่อ่ะตกเป็นเดิน
โอ้ย
อันน้ำตกสองลักนะครับน้ำตกสองคิว
อันไหน อันนั้นสองร้อย
ลูกน้ำเหรอ ที่เป็นน้ำ แค่เป็น มันมันน้ำ
อ๋อ
ขอยิ้ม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 ให้ดีนะ ผมพี่กันผมไม่อยากเปลี่ยนชื่อหน้าผา
<laughs>
ยังเวลาน้องถ่ายก่อนเลย เช็ครูปก่อนเช็ครูปก่อน
ได้หมดแหละ ไปเข้าแอปเอา
ถ่ายรวมอะไรไหมครับเมื่อกี้
หน้าส้ม หน้าส้มไปเข้าแอป
อ่ะหนึ่ง สองสาม
ถ่ายรูปหมู่ไหม
ได้ครับได้หนึ่งสองสามโอเค
โอ้โห
ดงทากอ่ะ
กลับมาได้ถ้าถ่ายรวม
มีครับพี่แต่อยู่ข้างในขี้เกียจออก
ล้มไอ้แบบไม้ปืนมา
ใคร
ไอ้ปอว่าอยากกินมา
ล้มตรงนี้หนึ่ง
อือหือ กินเลย
เหมือนแบบออมเล็ตเหรอคะที่แกทำออมเล็ตให้กิน
ใช่ค่ะ น่าจะใช่
เอาอะไร ตักไม่ได้ไม่ถึง
โรยเลย
แล้วก็เลยเขาจะถ่ายวิดีโอไง
โรยเลย
เอาแบบธรรมดาก่อนแล้วอีกอันนึง
ร้อยค่ะ
โรยสิไม่ต้อง
ก็
ไม่จริงๆ
เถียง
ก็อะไรไง
โรยนมหรือโรยอะไร
อืม
ดูมีอะไรมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวถือยาดองมาใช่ไหมคะต้องกินของหวานก่อนนะ
นั่งเลยครับ
นั่งได้เลย
เอาข้ามไปเอง
ไม่มีนี่ไงใบโหระพงโหระพา
จะกลับแล้ว ดีใจจัง
วันที่สามครับ อันนี้อะไรนะ หนานละฟ้าใช่ไหม อ้าวที่หายแล้ว <laughs> ลีลาตะวันนะครับ ไปเดินทางกันครับ เริ่มต้น เริ่มต้นวันที่สาม
ห้าสิบเมตร
<laughs> ไม่ถึงด้วย ไม่ถึง เฮ้ย เริ่มต้นของวัน ก็ขึ้นแล้วครับ
มันไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
ขึ้นไม่น่า เก๋พี่เก๋
พี่เคขยับไม่ได้แล้ว
ท่อนนี้จะเยอะๆหน่อย ไม่น่ามีใครรู้
ไม่มีไม่มี ไม่มีอยู่แล้ว
ดีแล้วเหรอที่ไอ้ก็ช่วยอย่าเขาปล่อยมือก็ตกลงมาเลย
ขายาวได้เปรียบ
โอ้ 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 เออนู่นเราต้องขึ้นไปบนนู่น นู่น เออ เห็นยัง
ไม่ ไม่อยากเห็น ปรับเชนเกียร์ก่อนไหม
เอ๊ ยังดีใจกันอยู่นู่นขึ้นไปข้างบนนู่น
อ่อย
ไม่เหนื่อยเลย
อ๋อตรงนี้ เนี่ย
ทุกคน
โอ้
เออ พักก่อน
เหนื่อยครับเหนื่อย
เอ
เอ๊ เราถึงแล้ว
ถึงสักที
เอ๊
เพิ่งถึงเหรอ
โอ้ยนี่ขากลับหรือไปขากลับ
แล้ว
ครับเราจะขึ้นเครื่องกลับครับ
มันมีระเบิดอยู่ข้างในด้วยแต่ว่า
ใช่
ไม่
น่าจะเป็นรุ่นตาทวดนะครับ
เชื่อพี่ตัวเองเลย
ปีสองห้าหนึ่งหก
สองห้าหนึ่งหกโอ้ยยังไม่เกิดเลยครับ
ลพบุรี
หลานๆมาเยี่ยม
กลับไปบ้านงานเข้าเลย
ว่า นี่ตอนนี้มันรกเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้า
เกลียไม้
มาแล้วโดนของแน่
ท่อไอเสียก็ยังอยู่ ไดชาร์จก็ยังอยู่ หม้อน้ำอยู่ข้างล่างนู้น ข้างๆนี่ถังดับเพลิง ปีกครับปีกของทวด
ไม่ได้ถ้าอยากย้ายงานก็ขึ้นไปดู
โอ้โห
นี่หัวเทียนก็หัวเทียนนั่นนี่
หัวเทียนบอด
เปิดรับสัญญาณ
รอบๆนะครับหมุนหมุนเป็นพรีเซนเตอร์หมุนให้หน่อยเอ้ยเพื่อมีเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรก เอ้ย เอ็ดตีเก้า มาถึงหน้าผาแล้ว เราเดินขึ้นมาจากนู้นครับ ตรงนู้นครับเลาะขึ้นป่ามาเรื่อยๆน่าจะเป็นหุบตรงนู้นเดินเป็น ทางนี้ครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ จนมายืนตรงนี้แล้วครับ เครื่องบินอยู่ตรงนี้ เครื่องบินอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง หนึ่งพันสามร้อย สามสิบ ครับ มองนู้นจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับ เย้ เราถึงตรงนี้แล้ว จุดที่น้องเรียกว่าเนินส้มหล่น <laughs> ใครอยากรู้ว่าทำไมตรงนี้ถึงเรียกว่าเนินส้มหล่นลองถามเจ้าที่ดูนะครับ <laughs> อู้ เดินลงไปนู่น เย้ ถึงแคมป์หนึ่งแล้ว ซึ่งมันเป็นแคมป์สามของเราคืนนี้ ฮู้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันได้ตกเป็นแผ่น
เออมันมันจริงๆมันต้องมีชั้นนะ
อ่าโอเคอ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้
คนหัวเราะนี่แหละ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เคยกินเค้กไหมเค้กที่แบบ
เออ
แล้วเราเอามีดปาดปาดอย่างงี้
<laughs>
หัวเราะเยาะเพื่อน
เอ้ย
ไม่ต้องพูด มึงอย่าคิดเยอะเดี๋ยวมึงเนี่ย
โอเค เดี๋ยว เอาไปเลย
อ่ะชิม
อ้าวจะตีกับพี่มดอีกแล้ว
เอออย่าตีกับพี่เลยพี่แก่แล้ว
อร่อย
อืม
บีบีอาจจะหยอดไอ้นี่เพิ่ม
เอาไม่ขาดเว้ย
เอาส้มทำไม
ไม่ขาดเว้ย
เดี๋ยวเว้ย
ของหวานมาแล้ว
ขนม
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
นี่พี่ยังไม่ได้ยก
เอา
มาเร็วฟิล์มมา
ขอหน่อย
มายืนมายืนมา
ก่อนรอน้องก่อน
ยืนมายืนมา
เชียร์ เอ้
ไม่ได้ชนนะ
เฮ้
กลับแล้ว
กลับแล้ว วันสุดท้ายแล้วครับ
ซียูข้างล่าง
ป่ะ
หิวสหายโค้กแล้วสหายโค้ก
ไปครับไปครับ สั่งให้แล้วสั่งให้แล้วไปครับไปครับ
เบียร์วุ้นเหรอ
น้ำดีนะครับ
ใช่ไหม ลองดูตรงนั้นดิ ต้นนี้
ถ้าตรงนี้ยังไม่เห็น
เมื่อกี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้
ออกจากป่า มาเข้าสวนแล้ว โอ้ เฮ้ถึงแล้ว โอ้โห อย่าให้พูด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าสิบแปด
สิบเอ็ดจุดห้าแปดถึงแล้ว
เย้ ถึงแล้ว เย่ อาบน้ำนะ ช่วงข้างหลังอะค่ะยังต้องเขียน
กลับกันแล้วครับ
เย้ ยังยิ้มดีใจจังเลย
โอเคมา ขอบคุณครับพอเลย อุตส่าห์เงียบๆอยากจะโอ๊ะ
ไม่เขาก็บอกโอ้ร้อน โอ้หันไปโอ้